วันหนึ่งมันจะมาอยู่หามันจะมาอยู่ใกล้เรา มันจะมาหาเรา
แดนภาคอีสานใต้และอีสานเหนือนะครับ กองกำลังสุรนารีกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
รับผิดชอบคนที่หนึ่ง ผมเนี่ยรับผิดชอบ ดีและไม่ดีคนแรกครับ อันที่สามก็คือ รักษาความมั่นคงภายใน 20 จังหวัด ผมกับผู้ว่ากับผู้การตำรวจจังหวัด รับผิดชอบด้านความมั่นคงภายใน ดีและไม่ดีแม่ทัพรับผิดชอบคนที่หนึ่ง ผู้ว่าคนที่สองนะครับ และสุดท้าย เรื่องยาเสพติด เขาเรียกว่านบยส24พวกเราอาจจะเห็นในสื่อ หน่วยบัญชาการ สกัดกั้น นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งถือเป็นวาระแห่งชาติในการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้วนะครับในส่วนของกองทัพที่2มีบทบาทในการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชัดเจนในด้านของงานรักษาความมั่นคงภายใน กองกำลังป้องกันชายแดน ก็คือกองกำลังทั้งสองกองกำลังเนี่ย จะดูแลนรข.หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงอยู่แล้ว เราทำงานร่วมกันอยู่แล้วนรข.นี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของกองทัพภาคที่2อยู่แล้วในการที่จะ ป้องกันสกัดกั้นยาเสพติดตามลำน้ำโขง
อยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าถ้าหากพบเจอหรือรู้เบาะแสต้องโทรเบอร์ไหนติดต่อยังไงคะท่าน
ครับในส่วนของเบาะแสต่างๆนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนหรือ ในพื้นที่จังหวัดตอนไหนก็แล้วแต่ของ 20 จังหวัด กรณีที่มีข้อมูลข่าวสาร ขอให้ท่านแจ้งไปที่หน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้ที่สุด หรือหน่วยงานราชการที่ท่านไว้วางใจที่สุด นะครับ เพื่อ เป็นเบาะแสให้กับ เจ้าที่รัฐนำไปสู่การจับกุมกลุ่มขบวนการ